ทุกคน ไอเหรียญทองๆ นี่คือเหรียญอะไรอะ เฮาเจอมาอยู่ในมือของป้าคนนี้เต็มเลย อุ้ย เจออีกแล้วอะ อุ้ย ป้าขอบคุณนะ ขอบคุณนะป้า บ่รู้มันจะกินได้ไหมอะทุกคน กลิ่นแปลกๆ คงจะมีแค่แม่เมืองเท่านั้นแหละที่บอกเราได้ว่ามันกินได้ไหม ไปหาแม่เมืองกันเถอะ ไปหาแม่เมืองกันเถอะ แม่เมืองนี่กินได้ไหมอะ อยากลองกินอะ ลองกินให้หน่อยดิ อ้ำ แม่เมืองเป็นไรเนี่ย ลองกินให้หน่อย เป็นไรเนี่ย โอ้ ทำไมอะ ทุกคน แม่เมืองเป็นอะไรไม่รู้อะ แม่เมืองไม่ขยับตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะ จะ 2-3 ชั่วโมงแล้วอะ แม่เมือง ทุกคน แม่เมืองจะมีวันปกติไหมอะ แม่เมือง แม่เมือง
กล้าครับ ช่วยอุ้มหมาหน่อยครับ
อ้าว
ได้ครับ
เฮ้ย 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 น้องเขาร้องไห้แล้วเนี่ย เอาคืนมาดิ
ต้นกล้าขโมยหมา ต้นกล้าขโมยหมา สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า แฮ่ แฮ่ แฮ่
คน ไอ้กล่องสี่เหลี่ยมนี่คือกล่องอะไรอะ เฮาเจอมันตกอยู่กลางน้ำตรงเนี้ยทุกคน บ่รู้ว่ามันจะกินได้ไหมอะ กลิ่นแปลกๆ คงจะมีแค่แม่เมืองเท่านั้นแหละที่บอกเราได้ว่ามันคืออะไร ไปหาแม่เมืองกันเถอะ ไปหาแม่เมืองกันเถอะ แม่เมือง ช่วยชิมนี้ให้หน่อย
เฮ้ย
อยากรู้ว่ามันกินได้ไหมอะ
เฮ้ย เจอจากไหน
มันลอยน้ำมา
เธอเจอจากไหนอะ
มันลอยน้ำมา มันคืออะไรอะ
คือสมบัติตอนที่พ่อกับแม่ให้ตอนเกิดมา 100 กว่าปีแล้วนะ
มันกินได้ไหมอะ
กินไม่ได้ อันนี้ของฉันจริงๆ
ขอ
เจอจากไหนอะ
มันลอยน้ำมาไง
เฮ้ย ตื่นเต้น
คือสรุปมันกินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เก็บไว้ มันคือทองคำแท้ อ๋อ 100 กว่าล้านเลยนะ
ถ้ากินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปเถอะ มันกินไม่ได้ไง
100 กว่าล้านเลยนะ
มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้จะเก็บไว้ทำไม ทุกคน อันนี้มันคืออะไรอะ เฮาเจอมันวางอยู่ตรงนี้อะทุกคน อุ้ย อีกก้อนนึงอะ อุ้ย ดีใจ บ่รู้ว่ามันจะกินได้ไหมอะทุกคน กลิ่นแปลกๆ คงจะมีแค่แม่เมืองเท่านั้นแหละที่บอกเราได้ว่ามันคืออะไร ไปหาแม่เมืองกันเถอะ ไปหาแม่เมืองกันเถอะ แม่เมือง อันนี้มันกินได้ไหมอะ
อะไรอะ
ทองคำ
มันมาจากไหน
เห็นมันวางอยู่หน้าเคาน์เตอร์อะ อยากกินมากเลย
ของใคร
ไม่รู้ อยากกินน่ะ ขอกินได้ไหม
ขโมยมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ขโมย หยิบมา อยากกิน
คุณตำรวจคะ
อยากกินน่ะ ไม่ อะไรเนี่ย จะกินน่ะ เอามา จะกิน
นี่นะคะ เป็นขโมยนะคะ ล่าสุดก็อยู่ที่สถานีตำรวจแล้วนะคะ อยากกินไปซะทุกอย่างเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นบทเรียนของคนขี้ตะกละค่ะ บ๊ายบาย
คน ไอ้ก้อนเขียวๆ นี่มันคือก้อนอะไรอะ เฮาเจอมันวางอยู่กับหุ่นตัวนี้เลยอะทุกคน บ่รู้ว่ามันจะกินได้ไหมอะทุกคน กลิ่นแปลกๆ คงจะมีแต่แม่เมืองเท่านั้นแหละที่บอกเราได้ว่ามันกินได้ไหม ไปหาแม่เมืองกันเถอะ ไปหาแม่เมืองกันเถอะ แม่เมือง อยากรู้ว่าอันนี้มันกินได้ไหม
ใช่แม่เมือง
มันคืออะไร เฮ้ย มันกินได้ไหมอะ เฮ้ย อยากกินอะ แม่เมืองใจเย็น อยากกิน แม่เมือง ทุกคน ตกลงแม่เมืองเป็นอะไรอะ ทุกคน นี่มันตัวอะไรอะ เฮาเจอมันอยู่ในคอกของลุงคนนี้อะทุกคน บ่รู้มันจะกินได้ไหมอะ กลิ่นแปลกๆ คงจะมีแค่แม่เมืองเท่านั้นแหละที่บอกเราได้ว่ามันกินได้ ไปหาแม่เมืองกันเถอะ ไปหาแม่เมืองกันเถอะ แม่เมืองนี่มันกินได้ไหม
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เป็นหมูอ่ะ ดูดิ มันกินได้ไหมอ่ะ
อุ๊ย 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 อุ๊ย
เฮ้ย มันเป็นไร
ทำไมมันหนักขนาดนี้
เป็นไร อุ้ย มันกินได้ไหม
ไม่ได้ มันแข็ง
อยากกินอ่ะ
เอาไปเวฟก่อน เอาไปเวฟก่อน เอาไปต้มก่อนเร็ว
เวฟแล้วจะกินได้ใช่ไหม โอ้ นี่มันตัวอะไรอ่ะ เฮาเจอมันอยู่ข้างบ้านใครก็ไม่รู้อ่ะทุกคน เฮ้ย มองหน้าเหรอ บ่รู้มันจะกินได้ไหมอ่ะ กลิ่นแปลกๆ
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 ทำอะไรอ่ะ
จะลากลุงแกไปกิน
เฮ้ย กินไม่ได้ เป็นหิน
ลุงแกกินได้ ดูผิวแกดิ
เฮ้ย มันเป็นหินที่ถูกสาปนะ มันแข็งมากเลยนะ
มันกินได้ ดูนะ มันกินได้
เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เฮ้ย ฉันบอกแกแล้ว
มันกินได้
ฉันบอกแกแล้ว ฟันแตกไหมเนี่ย
ดูหน่อยดิ แตกเหรอ
เฮ้ย ฟันแตกแล้ว
อะไร
ฟันแตก ฟันหายไปหนึ่งซี่ ใช่
คนนี่มันตัวอะไรอ่ะ เฮาเจอมันยืนนิ่งอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ป้ามีปัญหาอะไรกับผมปะเนี่ย นี่ บ่รู้มันจะกินได้ไหมอ่ะทุกคน กลิ่นแปลกๆ
เฮ้ย คะ น้องคะ น้องคะ ทำอะไรคะ
เอาป้าแกไปกินไง
กินไม่ได้ ป้าแกมีชีวิตนะ
กินได้
กินไม่ได้ ฉันเตือนเธอแล้วนะ
ป้าแกบอกว่าป้าแกกินได้
เฮ้ย กินไม่ได้ เขามีชีวิต
ดูว่ากินได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย อย่านะ หยุด เฮ้ย ฉันเตือนเธอแล้วนะ
ป้ากินได้
เธอรู้ตัวไหมว่าฟันหายไปซี่หนึ่ง